คุณผู้ชมครับ เช่นเคยนะครับ ผมจะพาสาวกกิเลนผยองมาทำความรู้จักทีมสงขลายูไนเต็ดให้เพิ่มมากขึ้น ก่อนที่วันที่ 3 สิงหาคมนี้ SCG Muangthong United จะออกไปเยือน พวกเขาที่สนามติลสูลานนท์ในการเจอกันของฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเลกที่ 2 นะครับ คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันนี้สงขลายูไนเต็ดในเลกที่ 2 มีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของตัวกุนซือและก็ตัวนักเตะเยอะแยะพอสมควรเลยละครับ อย่างที่ทราบกันคือเซอร์เจเด็ดมีลาภโยกไปคุมทีมพัทยายูไนเต็ดแล้วก็หอบหิ้วนักเตะ ติดสอยห้อยตามไปอีกหลายต่อหลายคน ปัจจุบันนี้นะครับ ทางสงขลายูไนเต็ดใช้มิสเตอร์ฟรานซ์โมเดลเป็นกุนซือแล้วก็มีบูชแคมเบลคนนี้นะฮะเป็น ผู้ที่คร่ำหวอดในฟุตบอลเยาวชน ของทางฝั่งอัสสัมชัญมาอย่างช้านานเลยละครับ มาเป็นลูกมือในการช่วยกันให้สงขลายูไนเต็ดประคองตัวในเลกที่ 2 หลังจากที่เสียนักเตะและโค้ชไป นี่ครับปัจจุบันนี้สงขลายูไนเต็ดอยู่ที่อันดับ 6 นะครับ ชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ 6 ยิงได้ 23 และก็เสียไป 23 ประตูยิงกับเสียนี่เท่ากันพอดีเลย มี 27 แต้ม อยู่อันดับที่ 6 ถือว่าอันดับดีทีเดียวเลยล่ะครับ อันดับในตารางอยู่เหนือของบางกอกกลาส FC อาร์มี่ยูไนเต็ด โอสถสภา TOT SC เพื่อนตำรวจและชัยนาทซะอีกนะครับ ถึงแม้ว่าจะสูญเสียนักเตะอย่างพนุวัฒน์จินตะ เกรียงไกรพิมพ์รัตน์ ชนินแซ่เอียะ อารอนดาซินวา แล้วก็เอวิสจ็อบที่ยกเลิกสัญญาไป แต่ว่าก็ยังคงมีนักเตะ ที่ยังอยู่ช่วยประคองทีมหลายต่อหลายคนเลยล่ะครับ อย่างเมื่อสักครู่จะเห็นชัยรัตน์หมัดสิริกัปตันทีมยังอยู่นะฮะ แน่นอนครับว่า SCG Muangthong United ของเราอาจจะโชคดีนิดๆที่อารอนดาซินวานั้นย้ายไปเล่นให้กับอาร์มี่ยูไนเต็ดในเลกที่ 2 เพราะว่าในช่วงเลกแรกทีมสงขลายูไนเต็ดนั้นพึ่งพาการทำประตูของ อารอนเนี่ยเยอะพอสมควรครับ
ถึงเลยนะครับชั่วโมงนี้อ้าวแล้วลูกนี้เจออารอนดาซิลวาตัดไปได้อารอนคนเดียวเข้าซ้ายแล้วซ้ายถนัด
เนี่ยเป็นทีมที่รอจังหวะของการสวนกลับได้ดีนะครับ
อารอนดาซิลวา
อย่างที่ผมเคยพูดไปว่าเกมในบ้าน ของพวกเขานั้นยังไม่เคยพลาดท่าแพ้ให้กับใครเลย นะนี่เอวิสจ็อบนะครับ
ยังไงครับ
เลกที่2เนี่ยถูกยกเลิกสัญญา
เรียบร้อยครับ
แต่ว่าเลกแรกก็เป็นกำลังหลักของทีมสงขลายูไนเต็ดในการช่วยประคองทีมด้วยเช่นกัน
ยิงโอ้โห อารอนดาซิลวาครับ โอ้ยิงลูกนี้ได้เฉียบขาดเหลือเกิ
เนี่ยคนที่ขาดหายไปและกระทบแน่ๆของทีมสงขลายูไนเต็ดก็คือพานุวัฒน์จินตะนะฮะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ย ช่วยผลิตสกอร์แล้วก็ช่วย เติมเกมรุกให้กับสงขลายูไนเต็ดในเลกแรกได้เยอะพอสมควรครับ รวมไปถึงเกรียงไกรพิมพ์รัตน์ด้วยนะครับที่บัญชาเกมในแดนกลางควบคุมจังหวะของทีมสงขลายูไนเต็ด ก็ทั้งคู่นะฮะโยกย้ายตามเซอร์เจเด็ดมีลาภไปพัทยายูไนเต็ดครับ
ลูกนี้4-0เลยครับ ไกลพิมรัตน์ โอ้โห นาทีที่71ครับเกรียงไกร
ถึงแม้ว่าจะสูญเสียนักเตะกำลังสำคัญไปหลายต่อหลายคนนะครับแต่ว่านักเตะที่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราห้ามประมาทเป็นอันขาดคือหมายเลข 21 คนนี้นะครับมานพสอนแก้ว เขายังคงอยู่กับทีมสงขลายูไนเต็ดนะครับยังไม่ได้โยกย้ายไปไหนและที่สำคัญเจ้าตัวมี การจบสกอร์ที่ค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับยิงไกลจากแถว2ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายด้วยเช่นกัน วันเสาร์นี้ต้องระมัดระวังมานพสอนแก้วให้ดีเลยละครับ
กลางเข้ามาพานุวัฒน์
นี่ฮะเกมที่เขาพบกับพัทยายูไนเต็ดมานพยิงไกล แล้วไซก้อยหนีมือผู้รักษาประตูสวยงามจริงๆครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่มั่นใจซะด้วยนะครับสำหรับมานพสอนแก้ว ทำประตูได้บ่อยพอสมควรเลยล่ะครับ และอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับที่ เป็นหัวใจในแนวรับของทีมสงขลายูไนเต็ดก็คือโคเน่เซดู เนี่ย เขามีบุคลิกของการเป็นผู้นำค่อนข้างที่จะสูงนะครับ คอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้กลับมาในเวลาที่คับขันและที่สำคัญเจ้าตัวก็ยังแอบมาทำประตูได้เสมอๆอีกด้วย นอกจากโคเน่เซดูแล้วนะครับเกมรุกสวนกลับของสงขลายูไนเต็ดนั้นอันตรายทีเดียวก็จะฝากความหวังเอาไว้ที่จูเลียนสบาก้านะครับนักเตะคนนี้เคยยิง SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรามาได้แล้วด้วยในฤดูกาลที่แล้ว เนี่ยฮะจะเห็นว่าเจ้าตัวนั้นยังคงฝากความหวังในการทำประตูให้กับทีมสงขลายูไนเต็ดได้ วันเสาร์นี้คงจะต้องเจอเกมริมเส้นลักษณะแบบนี้อย่างเช่นเคยแน่นอนนะครับเหมือน FA ครับที่เราเจอกับทีมสงขลามาเราจะเห็นว่าผู้เล่นอย่างสุไลมานก็พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองในการจะผ่า แผงหลังของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราในการเปิดให้เพื่อนร่วมทีมในการทำประตู แต่คุณผู้ชมครับเกมล่าสุดของสงขลายูไนเต็ดเนี่ยทั้งที่เสียตัวผู้เล่นไปเยอะแยะมากมายเลย แต่พวกเขา ก็ยังสามารถที่จะเอาชนะทีมแกร่งอย่างชัยนาท FC ไปได้ถึง2-0 ได้ประตูจาก จูเลียสบาก้า แล้วก็คนเดิมครับ มานพสอนแก้ว ทุกครั้งที่เล่นในบ้านเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งและยกระดับมาตรฐานขึ้นมาสูสีกับทุกๆทีมที่มาเยือนพวกเขาได้อย่างดีเลยล่ะครับ เมื่อสักครู่ดูเกมรุกวิธีการเล่นสวนกลับของทีมสงขลายูไนเต็ดมาแล้วนะฮะ ทีนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูเกมรับของทีมสงขลา ยูไนเต็ดด้วยเช่นกัน เวลาเล่นในบ้านพวกเขาอาจจะแข็งแกร่งนะครับ แต่ว่าเกมรับก็เป็นปัญหาหนึ่งที่พวกเขายังแก้ไม่ตกเช่นเคยนะฮะ ยิงได้ 23 แต่สงขลาเองก็เสีย 23 ประตูด้วยเช่นกัน ยิงเท่าไหร่ก็เสียเท่านั้นครับนี่ฮะการทำชิ่งทะลุทะลวงสไตล์ถนัดของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราอาจจะทำให้นักเตะหลายต่อหลายคนเล่นง่าย และจังหวะที่เด็ดที่ขาดในเกมที่กดดันสูงๆนะครับ ผู้เล่นแผงหลังของสงขลาดูจะมีปัญหาในการรับมือ แนวรุก ที่มีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีและก็สลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันที่ดีนะฮะ นี่เป็นเกมที่สงขลาออกไปแพ้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแบบเละเทะเลยล่ะครับ การประกบตัวผู้เล่นมีปัญหาอย่างมากในเกมที่มีความกดดันสูงๆ แต่นี่คือเกมเยือนนะครับ
เปิดยาวขึ้นหน้ามา
วันเสาร์นี้พวกเขาจะได้เล่นเกม ในบ้านตัวเองต่อหน้ากองเชียร์ร่วมๆ 30,000
โอ้แฮตทริกของคาเมโลกอนซาเลส
เนี่ยสมาธิขาดในเกมพบกับอาร์มี่ยูไนเต็ด
3 นาทีครับ
เกมทำท่าว่าจะชนะอาร์มี่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็เจอ การเล่นเร็วของทีมอาร์มี่ลงโทษไป
ประท้วงผู้ตัดสิน อาร์ตรงกลางก็มาปั๊มไม่ได้ครับเอ้าแต่ยังแย่งอยู่โอ้แล้วมาที่เออร์ฟานชิด
เนี่ย โคเน่เซดูอาจจะเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งนะครับ แต่ว่าบางครั้งเขาก็อาจจะมีลูกแบบนี้อย่างที่เห็นครับ พลาดง่ายๆ
เชียงก็ไม่ได้ประตู บอลขึ้นไปเองจังหวะนี้เดเชนโก้หลุดแม่จับบอลยาวไปนิดยังตามมาเล่นได้แล้วยิงเอ้าโอ้โหลูกนี้ฉลับ โอ้ ยิงแล้วครับ
เกมทำชิ่งกันของแบงค็อกยูไนเต็ดนำมาซึ่งประตูของสมปอง ไม่แน่นะครับปังซุงควานเกมกับสงขลาวันเสาร์นี้อาจจะทำประตูได้ เกมที่มีความกดดันในการเจอสุพรรณบุรี FC นะฮะเจ้าตัวก็ ทำให้ตัวเองเสียเปรียบไปนะครับโคเน่เซดูหม่งเข้าประตูตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลูก ชิ่งทะลุตัดแผงหลัง ปิยุดีรัมก็ทำประตูให้สุพรรณบุรีเอาชนะสงขลาไปได้2-1ครับอย่าลืมนะครับวันเสาร์ที่3สิงหาคมนี้เรามีโจทย์ที่ต้องไปคว้า3คะแนนจากสนามติลสุรานนท์มาให้ได้ครับคุณผู้ชมแฟนคลับเราห้ามพลาดเป็นอันขาด